พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สุหมองสุบอนเนาะพ่อพ่อกับซองของแท้นะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาอยู่เป็นหมู่หญ้าพี่น้องเลย กับน้องแทนน้องแทนน่ะอยู่ในแอว ย่ามินเพิ่นโทรหาตอนย่ามินเพิ่นโทรหานะแม่น้องแทนยังหนึ่งเขาอยู่พี่น้องเลย หนึ่งเขาแล้วก็เลยขึ้นมาอยู่เป็นหมู่เพิ่นเพิ่นน่ะได้ยินย่าเพิ่นโทรลงไปหาแบบ ย่าเพิ่นโทรมาจากบ้านปังเพิ่นน่ะย่าแกอยู่ผู้เดียวก็เลย หนึ่งเขาแล้วก็เลยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สามโมงเลย สามโมงเลย อีหยังนะย่า ฮาว่าแล้วเจ้าต้องจมไว้ฮาฮาหนึ่งเขา ฮาหนึ่งฮะ ฮาหนึ่งเขาฮาหนึ่งแล้วเฮาก็ขึ้นมา ย่ามินโทรหาเฮาอยู่ โทรให้ขึ้นมาอยู่เป็นหมู่เจ้าเลย เฮาว่าหนึ่งเขาก่อนเด้อเฮาว่า
บ่แล้วก็สิไปอยู่หยังบ่ว่าของบ่แม่น
<laughs> มื้อนี้พี่น้องเอ้ยย่าย่า
ไปนะแม่ เอามากินนะแม่กระปุ่นนั่นน่ะ
ฮะ
หนามันแซ่บแซ่บจ้ะ
น้องกระปุ่นไผ
กระปุ่นแม่อีมินนั่นแหละ
บะ น้องแทนพี่น้องเอ้ย
กระปุ่นแม่อันล้างตึก
โอ้ยโอ้ย
อ่า
สบายดีฟัง
เอาเอาหน่อไม้มาแต่ไสหญ้า เพิ่นทุบหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาแม่เปิดให้เขามาย้ำออกก่อน ถอยก่อน เออถอยถอย ถอยเข้าไปบัดนี้ อืม
เอามาเอามา
ลายบ่หน่อไม้นะ อืม สิทุบแกงกินแรงนี่ย่า
อันนั้นแหละว่าแรก
โอ้ย
วางเว้นนี่กะจี้นั่ง
เจ้าก็ได้ ข้าวน่ะกินกับ สิ้นหมู
อ๋อ กูบ่ได้อยากได้หมูน่ะ
อืม
พ่อเลยยังไง
เออซ้ำนั่นแหละโอ้ยน้องจ้าผ้าน้องจ้าผ้า
ยา กูบ่เป็น เก็บใส่เก็บใส่ เก็บมาใส่
ทำไมคิดดีด้วยบูก็ไปแล้ว
เก็บใส่เก็บใส่สวยอ่ะอ้าวหน่อไม้แห้งกะน้อยลูกอย่าไปเฮ็ดของอ้ายนะแม่ ซื้อบ่นี่ไอ้มอด เอาใส่ถ้วยนะใส่ถ้วยนะไอ้มอดนะ
ใส่ถ้วยนี่เด้อ
มึงเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย พี่
ไปยังได้ กินไวเลย
มาไว้มาซื้อข้าวโพดหน่อยมามามากินข้าวโพดมาไว้
ปอกก้นกับปอกหน่อยจะก็หากินมากับ
โอ้ยมันสิใจเลย
ตื่นเมื่อนะก็
หญ้าห้องก็มาเป็นบ่
เปิดงสบายดีพี่น้อง ไม่น้ำยาบ่
อืม
มากะหากะไปนี่นะบ้านนาดูนี่ มากะบอก
มามามา ดูห้ากระเด็นกินกระปุ่นจับหนึ่ง
เจ้านะ
อืม
เจ้าห้องก็ไปเจ้า
พระอีจริงเลยแต่อยู่นะฮะ
ก็กสิมาเนาะก็สมากับมาก้อนยังจะบ่มีหมูอยู่เอามาตรงหนึ่งโคตรนะ
ทงเท่าไรนี่นะ
หาพันหาพัน
แล้วก็ซื้ออะไรกินอยู่นะ
เอามา
เอ้ย
เลือกเบิ่ง
ไม่หมูห้องบางมดฮักห้องบางมดเป็นมา มันมาตกนี้
ข้าวโพด
แม่นแม่น
เลือกเอาทงหนึ่งกูจ่ายให้
เดี๋ยวคงได้ก่อน
ทงมาสี่ภาคบ่เอา
อันน้ำมึงอะไร
แม่น
ทงสี่ภาคพูดแหละ
อีท้องกับมันอ่อนนะ
ฮะอันนั้นมือฮะนี่
เออมักกะโพดแก่
อืม
ปากค่ะนะ
จำบัดผาให้มาแก่มักกะโพดจ้า
บริขามันใดมันก็ยังอ่อนอยู่นี่อันนี้ก็อ่อนนะตัวแก่น่ะมันซับ
มึงเอามามืดชื่นนั่น
ซ้อนเขา
อันนี้ลุงพี่น้องเอ้ย
ป้า
แกแห้ง
อันนี้ก็ลุงคือกันพี่น้อง
แม่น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 เบิดนี่
ลุงดูแล้วได้กูมือนี่นะ
โอ้ยเฮ็ดไปซั่นแหละล่ะเอ้ยปลูกดอกก็ใหม่
อันนี้อ้ายของอันพ่ออัน
แม่นแม่นแม่น
มาลงมอส
พ่อน้องมอสนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
มามีเด้เนี่ยยาซื้อ
กำลังหาอยู่นี่
เพิ่นขายข้าวโพดพี่น้อง
มันเกิดมานี่
ของเจ้าเองบ่ลุง
ไปขายแต่เช้าผมมันก็ได้ขายแหละ
โอ้ยมันก็ไปกับข้างหน้าหน้า
บ่ลุงของเจ้าเองบ่
บ่ของหน้าเฮ็ดนำกันนะเพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นเจ้าคนสิให้จังได๋
น้องเมีย
มาดูพอความนาพนะกระโหดนะ กะอาบนะ โอ้
อืม
เขาเจ้าว่าปลูกอย่าใส่เสือลายโตเลยเด้อซ้อนสามซ้อนสี่
มาดูคุณน่ะ อืมไหนใส่มึงดู
อื ม
มันแม่นคืออีพ่ออีแม่เฮาเว้าบ่จักเนาะ
ก็แม่นไหนไหนไหน
ใส่เสือลายโต
หน่วยมันใหญ่ๆมึงดูมันปอกมาเพราะว่า จนที่สามหมดแค้นหมดแทน
มันใส่เสื้อน้อยน่ะกาบน้อยพุ่นน่ะแขนใหญ่
ย่าถูกเอา
เฮากับผู้ใดสิคำคำกัน
เอ้ยมันเก่งเลยถูกเอาลูกถูกเอาถูกเอาถ
เด้อไปูเด้อขอบคุณ
ก
เออถูกเอาพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเอ้ยทุกคนให้อยู่ดีมีแรง
โอ้ย
อืม อ่ะถูกเอาก่อนถูกเอาก่อนลูก
ถูกเอานะแม่ลูก
ก่อน ถูกเอาก่อน ถูกก่อน
ปากกะมุมมุม
ถูก ถูก
โอ้
ถูกเอาก่อนถูกถูกก่อนถูกก่อน
เอาคือบ่
ยัง
เอ้าเอ้า
คือของเรื่อง
ไหลไก่
กินเนี่ยมาก่อนเนี่ย
ให้มอสกินน้ำหน่อยลูก
เร็ว เอาไว้กินเนี่ย ขี่โอ้ยขี่
มันบอกว่า มันเป็น
ความแก่นะ
เห็นยัง
เมื่อวานเนี่ยไปขี่สไลเดอร์กับเอื้อยนะ กับทิน
โอ้ยนะฟัง
กับไอมิน
พระอีมันมาฟัง
พอดีบักลิ้วมา
อืมแตงโมซื้อมาเมื่อใดนี่นะ
นี่แหละ
เท่าไรนี่เท่าไรนี่นะย่า
จำแสนตาย
สามแสนห้า
เอียมบัดอันนั้นมาตามขามาคือหลอกคือหลอกอันนั้นเบิดเลยซะ
หามันตำโหลดตำกันอุกตึกเลยเหรอ
ปาด
ให้มันกินมานำโหลด
มันแตกเบิดเลยนี่นะพี่น้อง
อืม
อืม ซื้อซื้อซื้อใส่ในยาปักซองนะ
อืม ปากชิโน่
สามแสนหา
กินไม่หมด แต่บักมดมันก็ยังบ่อยากนะ
ค้างน้องแทนไว้พี่น้อง
ทั้งไก่บดตีหน่อยว่ะ
ค้าง ค้างไก่ตีหน่อยไว้
โอ้ย
โอ้ย เอา
น่านน่านน่านไข่ออกแล้วนะ
เออ เอาเอาเอาใครออกเองก็สิเป็น
ไก่ตี
เอา เอา
เออล่างนะไห้น่ะ
บ่ได้พระเจ้าพระจะเข้าไป ออกมางานขับปุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องบ่ตะกุทุกคน แม่น้องแท่นมาสิงัดกระปุ่นผู้เดียวมันนะเด่นน่ะ อัตบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
บักคำบอกขึ้นมากก็ยังลูก
ไปปัดที่ไว้ไปปัดอันใบตองออกขยานะ
อันนี้ อันนี้ลูกอันนี้นี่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  นี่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 อันนี้ กิน
บ่อยากโอ้ว่านนี่ก็จับทับใส่อันแป้งใส่โป้ง
บ่อยาก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ให้อันไอ้มอสกินน้ำเพิ่นกับบ่กินพี่น้องเอ้ย แม่งแพงก็เลยงับผู้เดียว
หัวขากา
แซ่บเลยนะพี่น้อง
ไปใส่อันแก่เนาะ
อืมหัวขา
<coughs> ได้หัวขาที่อ่อนๆนั่นต้มมันให้มันเปื่อยแน่ปะ
อ่อน ข้าวปุ้นก็มาแต่เฮือนยามิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
มา
ปู่เพิ่นมาส่งให้ย่า
มา เอา
ขากได้หัวขาอ่อน
อืม แซ่บเลยพี่น้อง ซีมือยามิน
แซ่บแล้วหน้ามันก็ตุ้งลูกอยู่
แม่น
นะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ๊ย
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้
หิมะเฮ้ยมากินกับปุ่นเนี่ยมา
มามา
มามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
โอ้ยจะว่าแม่หิมะ
แล้วเขา ยิบไปเลย
ไปอันบ้านนาดูหิมะสิก้อยแม่สิก้อยให้กินนี่
เอากินแล้วก็มานี่ไง
กินอยู่ไสเดียวนี่
อยู่เพื่อนเนี่ย กินข้าวกินแล้วก็มาเขาอยากมาเอาอ่ะนะ เอายังที่เขาฝากของฝากยังมานะบัญชีบริรหัสยังมันจะนี่นะ
บ่อนเขาอันฝากมานะ
เขา
มันก็จุดเลยบ่
ตายผาคองมาให้แต่บ่มีสนี
ไผก็จะฝาก
ลวงตาเนี่ย
ว้ายพอดีเนี่ยฝากมาลงนะบ้านเวิร์นคูน
แล้วที่บอกจะมาทำมัน
นุ่งได้กี่ที่อยู่กันนะทอง
มีน้องทิ้นดิ
นี่จ้ะ ไปบ้านน้อยปังก่อน
ที่อยู่อันนี้นะมีอยู่
เบอร์โทรเขา
เออขอเลย
เบอร์โทรเขาเบอร์โทรนะคะบ่มีเขาไม่แต่
เอาที่อยู่ที่ยังนะที่ว่าเราผากวันนี้ฮอดวันนี้รถเราอะเราโทรมาอยู่นำ
เอ อเหมือนเราฝากด่วนเนาะ
เราผากด่วนเรา
เอออย่าพามันก็จะ
เรียนเขา
มามาส่วนกับปุ่นนี่บ่อยากเข้ากล้องบ่เลย
เขากล้องเอ้ยผมจะยังใหญ่เขากล้องบ่ได้
ผู้บ่าวสร้างโอ้ยให้
เขาบ่ได้คอย
มามามา
เขากล้องไม่คุมือนี่จะเท่าไหร่สดอรรถลงทาง
ผู้สาวเห็น
โอ้ยผู้ชายเห็นแล้ว
มาเบิ่งน้องในนี่มันอยู่ในสาย
ลิงกระเป๋าอยู่
ฮะ ข้าอยู่บ่มีโทรศัพท์เนาะมันลากอันทงแม่ลงไป
อืม
อย่าเอาน้องไปใกล้รถนะฮะ
นี่ นาง
จับน้องเด้อยันน้อง
ที่พ่อเราไปเบิ่งหมู
อืม
หมู่โทรมากินเบียร์
ป้าตัวคือสิแสบเนาะหน้ามันขึ้นเลยเนาะ
อืม
หน้ามันนัวค่ะ
ตกลงยัง
อืมพี่น้องเอ้ย
มึงอยู่ไสจ้า มึงอยู่ไส
เถอะพี่น้องเอ้ย
อืม
ป้าตัวแม่น้องแทน
อยู่เฮือนกูไปแล้ว
หิวแห้งอะไรพี่น้อง
มียังมียังบุญน่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ใส่จานหนึ่งแล้ว
โอ้ยพวกนี้เรากินปลาโอ้
เพิ่มอีกจานสอง
ว่า
โอ้ย
ว่าไปจะเสียเงินแค่ว่าแบบ
คุณอาจจะง่วงไปลุงขึ้นมาอีกแล้วครับ
หนึ่งมากกับมันบ่หวานดีแล้ว
อยู่นี่แล้วไปเนาะ
มันบ่หวาน น้ำกระปุ่นหวานหวานนะอู้
นี่ว่าจูน่ะ
เอาเวียงอันนั้นปานใด
มันบอก
อ๋อมึงอยู่กับใคร
น้ำนี่มันว่า
มียังมือแรงน่ะบุญน่ะ เช็ควันไหนบ้างวันไหน
น้ำไก่
โอ้บ่มีบุญให้กูไปบ่มีเช็คให้กูไป
ห่วยเพิ่นละเมื่อวานค่ะไป ย่าจะสิอันยังเห็นน้ำข้าวปุ้น เอาป่า
มึงนะมึงนะ
ย่าจะอย่าไปเอาหน้าป่าเฮาเอาเฮาว่าเอาไก่กินแต่ป่าอะไรเฮาว่า
เออเออเออ
ใส่เพิ่นเอาป่าเอาไก่ กินแต่ป่าอะไรเนาะพี่น้อง
โอเคโอเคจบโอเควันที่สิบเอ็ดเนาะ
ดอกอันนี้ก็น้ำป่า
เออ
มีแต่ป่ากับป่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กู ทำแล้วสัก
มาเด้อ
ยังเพิ่นว่าแบบว่าส่งเคอหลอกเคอรี่บ่รู้ยังบ่ข่อยยังงงอยู่บ่จักคำลาว
ชงเคย
เออว่า แบบว่าเคอรี่มันแบบว่ามันของทั่วประเทศบ่
อืม
อืม มาแต่เฮายังบ่สบายดีเกาะกันน่ะ เห็นบ่ฮะ สบายดีเกาะสบายดีพี่น้อง
ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยมาแล้วว่าโอ้เป็นลมเป็นทวนอยู่
ว่าบ่เป็นว่าบ่เป็น
โอ้มึง
อันน่ะ
เออเอา
ทอด
เอาไว้
ลาเลยพี่น้องที่หนาพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแทนเนาะ
ป้าดโตีพี่น้องเอ้ยจะแม่สาที่อยู่แห้งค่ะว่า
สบายด จานที่สองคือจะมีจานที่สามอยู่พี่น้องเอ้ย
จานที่สอง อ๋อ